อยู่หลังนี้นะครับ ถือว่าไวเหมือนกันนะครับผม มาอัปเดตอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังใหม่ อันนี้จะเป็นห้องโถง นะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับ ผมทักเข้ามาได้นะครับเราจะเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผม มาดูเนื้อไม้ก่อน นะครับ เนื้องานเนื้อไม้นะครับ ไม้ดีๆนั่นเลยเนี่ย ประมาณนี้ ดูฝ้านะครับ ส่วนพื้นนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก50 เซน นะครับ ความสูง 50 ถึง 70นะครับ ไม้แดงไม้สักนะครับ ช่างกำลังเร่งมือทำ ประมาณนี้นะส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียง นะครับ หลังนี้เสร็จแล้วนะครับ ราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาเท่าไหร่นะ240,000นะครับ ผมส่งฟรีนะครับ400 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง หลังที่มีห้องครัวแล้วก็ ห้องน้ำ ในตัวนะครับ ก็มีนะครับ ผมหรือว่าท่านไหนสนใจนะครับ สนใจจริง ก็ทักมาเบอร์นี้ครับ <coughs> นะครับโทรหาเจ๊ได้เลย นี่หลังนี้พร้อมขายนะครับ ผม240,000ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ประตูด้านหลังก็มีนะครับ เราสามารถต่อเติมได้ สามารถต่อเติมได้ครับ ต่อเติมเป็นห้องน้ำห้องครัว สามารถต่อเติมได้ ประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็ฝ้าหลุม นะครับ ไม้สักไม้แดงนะครับ พื้นไม้เนื้อแข็ง นะครับ ทั้งหลังเลย ประมาณนี้นะครับ240,000ครับหลังนี้ครับผม ความกว้างความยาวอยู่ที่4 เมตรนะครับ ความยาวนะครับ ความกว้างอยู่ที่3 เมตร3 เมตรนิดๆนะครับ เนี่ยหน้าระเบียงก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ความกว้าง ความยาวประมาณ4 เมตรนะครับ ผม ประมาณนี้ไม้เนื้อแข็งนะครับ นี้ ช่างกำลังเร่งมือทำนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ โอเคแล้วอีกหลังนี้ก็มีห้องครัว นะครับ มีห้องครัว แต่บันไดเรากำลังจะทำ อันนี้หลังใหญ่นะครับ เป็นสไตล์สโหนน้อยเรือน งามนะครับ หลังนี้สูงใหญ่เลย ประมาณนี้ อันนี้เป็นบ้านเลยนะครับเพื่อนไม่ใช่บ้านน็อคดาวน์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเลย นะครับ โอเคครับผม